อยากรู้ดูดวงชะตาของคนเราเกิดมา ว่าเป็น
สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรนะคะค่ะอาจารย์ก็มานั่งดูดาวนะคะวันที่ สิบหก มีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะวันเสาร์นะคะวันเสาร์เลขเจ็ดนะขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสี่นะคะค่ะเขียนไว้ให้หมดเลยเพราะว่าเราเรากำลังพูดในเรื่องของตัวเลขกันนะคะ เลขเด่นดวงดีในวันนี้นะคะก็ก็จะพูด <laughs> จะไม่ได้พูดเรื่องเลขเด่นเพราะเลขเด่นเนี่ยเขียนไว้ให้แล้วบอกไว้ให้แล้วนะคะแต่จะพูดว่าเอ๊ะราศีไหนนะจะโชคดีกับการย้ายเรือนของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้แต่เราจะต้องรู้เลยนะว่าการย้ายเรือนในวันที่สามมีนาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านย้ายแล้วท่านยังเดินวิปริต นะท่านไม่ได้ย้ายแล้วเดินหน้านะเดินไปแค่จากจากยกย้ายเรือนเนี่ยยกย้ายเรือนแล้วก็เดินเดินไป แค่วันที่แปดเมษายนนะคะพอวันที่แปดเมษายนท่านถอยหลังกลับมานะพอถอยหลังกลับมา อ่าก็ถอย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 ช่วงถอยเนี่ยแม้จะอยู่ราศีธนูการส่งผลก็ยังไม่เต็มที่นะคะถอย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 มาจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะคะยี่สิบห้าพฤษภาคมยกย้ายมาที่ราศี พิจิกอีกนะคะพอยกย้ายมาที่ราศีพิจิกเดินถอยต่อมานะถอยต่อมาจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะและถึงจะเดินหน้าและถึงจะยกย้ายเรือนมาที่ราศีธนูอีกในวันที่สามสิบตุลานะคะสามสิบตุลาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั่นแหละทีนี้อ่าอ่าแต่การพูดตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดการยกย้ายเรือนที่มาอยู่ราศีธนูเพราะยังไงเป็นราศีที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากจนเป็นรวยจากไม่ดีเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเรือนสุภาพของดวงเมืองดวงโลกนะคะจากที่เป็นเรือนมรณะเนี่ยอยู่ตรงนี้มันเป็นมรณะนะคะเป็นมรณะก็จะเป็นเป็นสุภาของดวงดวงเมืองดวงโลกและยิ่งย้ายขึ้นไปเป็นกัมมะอีกเดี๋ยวพระเสาร์เดี๋ยวท่านจะย้ายเดือนเดียวกันนะพระพระพฤหัสบดีกับพระเสาร์ท่านจะย้ายขึ้นราศี ราศี มังกรเนี่ยแต่พระเสาร์เนี่ยย้ายขึ้นไปอย่าง มันมีตำแหน่งเลยเหมือนสลับกันนะตอนนี้เพราะพระฤหัสบดีเป็นเกษตรแต่พระพระเสาร์ไม่ได้เป็นนะมาอยู่จะมาอยู่เดือนท่านแต่เดี๋ยวท่าน พระเสาร์จะยกย้ายขึ้นไปเป็นเกษตรนะแต่ตอนนั้นแหละปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนานะคะย้ายเดือนเดียวกันย้ายมีนาเหมือนกันพระพฤหัสบดีก็ย้ายเดือนมีนาเหมือนกันแต่พระพฤหัสบดีย้ายขึ้นไปเป็นนิดนะ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างนั้นนะคะก็ลดน้อยถอยลงนะเอาตอนนี้ท่านอยู่นี่ก่อน <laughs> นะคะ อ่าพออยู่ราศีนี้พระพฤหัสบดีก็มาหนุนหนุนให้ความดีความมั่งคั่งเนี่ยจะมีโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์เมื่อเสาเร็งอสุราท่านว่าไว้นะคะพอมีโชคใหญ่โอ้ยดีใจมีพระพฤหัสบดีมาหนุนอีกให้โชคใหญ่นั้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นเพราะเป็นดาวแห่งการประสบความสำเร็จเป็นดาวบุญดาวบุญญฤทธิ์ก็จะต้องทำบุญเยอะๆนะคนไม่มีผลบุญที่สั่งสมไว้ก็จะได้บุญน้อยนะบุญน้อยก็คือเงินน้อยนะคะนะเป็นดาวบุญญฤทธิ์แล้วเป็นดาวแห่งการประสบความสำเร็จเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับคนด้วยนะสมมุติกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยอาจจะหายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะดาวพฤหัสบดีมาแล้วนะคะมาที่เรือนของท่านเรือนเกษตราธิบดีนี่นะ นี่ท่านี้ตอนนี้ท่านท่านท่านเน้นเรื่องรวยท่านเน้นเรื่องรวยนะ นะเราไม่ได้พูดถึงราศีไม่ได้พูดถึงลัคนาหรือว่าชาวราศีอะไรนะเพราะฉะนั้นเราจะเน้นเรื่องรวยก่อน นะคะเพราะเราพูดเลขเด่นดวงดีก็ต้องเน้นเรื่องรวยด้วยนะคะ ราศีใดล่ะที่จะได้รับผลจากการย้ายเรือนของดาวพฤหัสบดีก่อนอื่นราศีธนูเลยนะคะเพราะราศีธนูท่านมาทับเลยเนี่ยความการประสบความสำเร็จมาทับความมั่งคั่งร่ำรวยมาแล้วหนุนกันนะเอ่อแล้วก็ที่ป่วยที่ไข้ก็จะหายแล้วนะคะราศีธนูนะคุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มไม่ให้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าชะตาเนี่ยนะอุปสรรคต่างๆที่มันมีมานะหนี้สินที่มีมานะ ทำลายไปให้หมดเลยก็เรียกว่าจัดการได้นะบริหารจัดการได้อันนี้ราศีธนูเป็นราศีอันดับหนึ่งเลยเราเราเราไม่ดูหรอกมาจากไหนยังไงเอาดูแต่ว่าตอนนี้เอาชัดๆเลยเห็นชัดๆเลยนะห้าเจ็ดแปดตามไปเลยทั้งปี <laughs> นะยังไงก็มาอะไรอย่างเงี้ยนะนะเอาเอาอ่าใช่ห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าก็ได้นะคะตอนนี้อ้าวราศีธนูนะมาก็เลยราศีเมถุนยิงตรงยิงเนี่ยแรงกว่ากุมอีกนะเพราะมันยิงปึ๊กมันแรงลิงยิงเนี่ยมันมีแรงปะทะนะคะถ้ากุมเขาก็จะอยู่ของเขากอดกันอยู่อย่างนี้ถ้ายิงปุ๊บอูยิงแบบสะดุ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะนั้นนี่แหละแปดเจ็ดห้ามิถุนกับธนูโอเคละอันดับหนึ่งนะคะอันนี้พอมิถุนกับธนูอันดับหนึ่งก็ ราศี ราศีเมถุนกับธนูราศี อันนี้เล็งอันนี้ตรีโกณตรีโกณธาตุไฟตรีโกณธาตุไฟก็เอาแล้วศูนย์สามมาแล้วราศีเมษนะคะราศีเมษก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ได้รับอิทธิพลตรีโกณจากดาวพฤหัสบดีนะคะและราศีที่ไม่มีดาวเลยเนี่ยอยู่เฉยๆก็ได้เนี่ยคือราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์นะราศีสิงห์ก็ ตรีโกณธาตุไฟ นะคะก็จะได้แล้วนะสามราศีนะสามราศีนะ อพอได้สามราศีเสร็จนะคะสามราศีเสร็จอ้าว ดาวราหูมาจากไหน ราหูก็มาจากราศีกุมนะคะอ้าว ความรวย ถ้าตัวเองไม่รวยจะไปให้คนอื่นรวยได้ยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นราศีกุมก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่รวยแน่นอนนะคะรวยมาแล้วก็ยังมาแจกจ่ายความรวยยิงมาที่นี่ไม่ได้แจกจ่ายเราไม่ได้ตั้งใจแต่มาเป็นปกิณกะโชคนะคะเอาเป็นปกิณกะโชคก็รวยแน่นอนรวยแน่นอนมานี่เลยได้โชคใหญ่นะแต่เก็บเงินไม่อยู่ก็ไม่รวยนะได้มาแล้วอะนะคะนะอ้าวก็ได้แล้วนะกุมกุมด้วยนะกุมแล้วก็ กุมแล้วก็เมถุนนะคะตอนนี้กุมกับเมถุนเป็นธาตุอะไรเป็นธาตุธาตุลมนะคะเพราะนั้นราศีตุลจึงได้อิทธิพลด้วยนะคะได้อิทธิพลด้วย นะคะตอนนี้ก็กี่ราศีแล้วเมื่อกี้พูดไป อ่าหนึ่งสองนะเมื่อกี้ราศีธาตุไฟนะคะราศีธาตุไฟราศีธาตุหนึ่งสองอันนี้ยังไม่พูดหนึ่งสองสามราศีธาตุหกราศีละ นะคะหกหกราศีละ อ่าอ่าถูกไหมถูกไหม หนึ่ง หนึ่งสองสามนะคะเมษ สิงห์ ธนูนะคะเขาตรีโกณกันเขาก็ดึงกันรวยนะคะเพื่อน ตรีโกณกันแล้วก็แล้วก็ราหูมิถุน กุม ตุลนะคะหกราศีแล้วหกราศีแล้ว นะคะ อ่ะคราวนี้พอได้หกราศี ราศี หาราศีที่เจ็ด <laughs> นะคะอ้าวราศีมีนนะคะราศีมีนราศีมีนเนี่ย เป็นราศี ที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่อพอเป็นดาวเจ้าเรือนพฤหัสบดี นะคะเป็นกัมมะสุภะสุภะก็คือราศีพิจิกกัมมะก็คือราศีธนู ดาวเจ้าเรือนเป็นกัมมะเป็นสุภะเจ้า สุภะกัมมะเพราะนั้น ราศีมีนจึงเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีเพราะตัวเองเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะนะเพราะนั้น เมื่อเมื่อราศีมีนได้รับอิทธิพลอ่าอันนี้ติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวอาจารย์งงเอง อ่าทีนี้ราศีพิจิกนะคะราศีพิจิกราศีพิจิกจะไม่ดีได้ยังไงพระพฤหัสบดีส่องแสงอยู่ข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงซึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยในเรือนกระดุมพระนะคะกระดุมพระเลงราหูนะมาแล้วนะยังไงราศีพิจิกก็ได้รับอิทธิพลแน่นอนจากการยกย้ายเรือนอยู่อยู่ที่พิจิกก็กุมรักอยู่ที่ ธนูก็ ก็อยู่นำหน้ากระดุมพระศูนย์พาหะจะไปไหนเสียความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ตรงหน้าเนี่ยกอดอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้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 ท่านย้ายไปย้ายมาเพราะนั้นราศีพิจิกรวยแน่นอนนะเอ่อและความรวยอันเนี้ย มันจะส่งผลถึงกี่ราศีละหนึ่งสองสาม ตุลตุลรวยหรือยัง ราศีธาตุธาตุลม รวยอยู่รวยได้แล้วนะคะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ทำไมตั้งแปดละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดราศีแล้วที่รวยนะคะที่ได้รับอิทธิพลอ่าได้รับอิทธิพลอยู่ไม่บอกรวยได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีเอาแล้วใครได้รับอีกมามาดูกัน <laughs> ช่วยกันดูช่วยกันดูอ่าทีนี้ อ่า ราศี ราศีพฤษภอ่าเหลือราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ย เป็น ราศีธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุดินโดยมีดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็น มรณะ ส่วนราศี กรกฎมีดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนอริ ราศีมังกร ราศีมังกร ดาวพฤหัสบดี อยู่วินาศ แต่เมื่อกี้อาจารย์ดูราศีมังกรรวย รวยเพราะ เพราะแน่เพราะอะไรเพราะ ดาวราหูเป็นดาวการเงินของราศีมังกรนะคะอ้าวดาวเงินเนี่ยไม่รวยได้ยังไงนะคะ ราศีมังกรดาวเงินคือดาวราหูเงินนะคะจากที่โดนพินทุบาทราหูเป็นพินทุบาทจากที่โดนพินทุบาท ราหูมาเป็นปกิณกะโชคเงินเป็นปกิณกะโชคเพราะนั้นมังกรรวยแน่นอน <laughs> ไม่รวยไม่ได้ และตอนที่ดาวพฤหัสบดีท่านอยู่ราพะเป็นสิงหเกณฑ์ก็รวยมานี่ก็มาคู่การเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะมีการต่อสู้หรือว่าทำงานข้างหลังและรวยเออทำงานข้างหลังเลย <laughs> ทำลับๆทำลับๆได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยนะคะนะอ้าวมังกรรวยด้วยรวยด้วย ก็เหลือสองราศี จะพยายามให้สองราศีนี้รวยให้ได้ <laughs> นี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ๊ะสิบสิบเอ็ดสิบสองเอ๊ะต้องสามราศีที่ที่ยังไม่ได้ให้รวย อ๋อราศีกัน ราศีกัน ราศีกัน เป็นราศี ที่ดาวพฤหัสบดีเป็นพันธุรวยจากบ้านนะ รวยจากวิกรรมรวยจากบุญเก่า นะพระฤหัสบดีมาเปิดบุญให้เพราะนั้นราศีกันมีสิทธิ์รวยเช่นกัน นะ แต่ดาวราหูเป็นเป็นอริกับราศีกัน ก็เลยก็เลยไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้นมากนะแค่เห็นแค่เห็นดาวพฤหัสบดี นะคะแค่เห็นก็เป็นพันธุด้วยแล้วก็เป็นอริด้วย ก็ ไม่ไม่ ไม่ชัดเจนเหมือนราศีที่บอกไว้นะคะแต่ก็จะได้รับอิทธิพลด้วยเพราะว่า เพราะว่าเป็นได้รับอิทธิพลตรีโกณจากราศีมังกรนะแต่ก็ไม่เน้นนะส่วนดาราศีพฤษภเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นมรณะราศีกรกฎดาวพฤหัสบดีเป็นเรือนอริ นะคะเป็นเรือนอริอันนี้เฉพาะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่มีผลแต่ละราศีนะคะแต่ละราศีนะราศีกันเนี่ย ราศีอื่นๆเนี่ยให้เป็นอันดับหนึ่งเก้าราศีนะคะเก้าราศีเลยนะเพราะฉะนั้นนะลุ้นเถอะลุ้นเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนราศีกันเนี่ยยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะอันดับสองส่วนอันดับสามก็น่าจะราศีพฤษภกับราศีกรกฎ นะ เฉพาะที่อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีดวงเดียวนะคะดวงเดียวนะคะในการย้ายเรือนมาที่ราศีธนูนะคะ ที่ชัดเจนเลยอันดับหนึ่งราศีเมษราศีมิถุน ราศีสิงห์ราศีตุลราศีพิจิกราศีธนูราศีมังกรราศีกุมราศีมีน เก้าราศีนะคะนะ เหลือราศีกัน ห้าสิบ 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 แล้วก็ราศีพฤษภกับราศีกรกฎนะเป็นเป็นมรณะกับเป็นอริตามลำดับ <laughs> นะก็ทำให้ความลดน้อยถอยลงของอิทธิพลแห่งการประสบความสำเร็จ มันมันได้น้อยผมได้น้อยยังไงได้น้อยก็ต้องต่อสู้เยอะนะคะต่อสู้เยอะอยู่ยังไงอยู่ให้เป็นนะคะก็อยู่เราจะเราจะทำให้พระราหูเด่นหรือทำให้พระเสาร์เด่นหรือทำให้พระพฤหัสบดีเด่นนะในกรณีนี้พระพฤหัสบดีไม่เด่นเราก็นั่งสมาธิทำบุญสร้างบุญนะคะเพราะเดี๋ยวท่านก็จะเดินมาให้คุณนะคะ ดวงของคนเราเนี่ยเมื่อตกต่ำสุดแล้วมันจะเด้งขึ้นนะคะไม่มีใครที่อยู่กับที่แบบนั้นไม่มีใครที่รวยอยู่กับที่โดยไม่มีปัญหาไม่มีใครที่จนอยู่กับที่โดยโดยไม่ไม่ไม่ขยับขึ้นถ้าตัวเองมีความพยายามนะคะมีความพยายามเหมือนกับดวงดาวที่ท่านอยู่ไม่นิ่งเลยนะท่านเดินของท่านตลอดถ้าเราเราเป็นบุคคลแท้ๆนะที่ท่านเนี่ยพยายามเดินบอกเราแต่เรากลับเฉยเมยนะคะแล้วเราจะได้รับอิทธิพลที่ดีจากท่านได้ยังไงนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อยากรู้ดูดวงชะตาของคนเราเกิดมา ว่าเป็น